นะมะ พะทะ ขิปปะ จิตตะ สัพเพ อะระหัง นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าเป็นผู้โชคดี มีเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญทั่วโลก นำเงิน นำทรัพย์ มาให้ข้าพเจ้าใช้ทุกวัน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า คนรอบตัว ข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏ จักรวาล นะมะ พะทะ ขิปปะ จิตตะ สัพเพ อะระหัง นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้า เป็นผู้โชคดี มีเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญทั่วโลก นำเงิน นำทรัพย์ มาให้ข้าพเจ้าใช้ทุกวัน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า คนรอบตัว ข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏ จักรวาล นะมะ พะทะ ขิปปะ จิตตะ สัพเพ อะระหัง นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้า เป็นผู้โชคดี มีเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญทั่วโลก นำเงิน นำทรัพย์ มาให้ข้าพเจ้าใช้ทุกวัน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า คนรอบตัว ข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏ จักรวาล นะมะ พะทะ ขิปปะ จิตตะ สัพเพ อรหัง นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าเป็นผู้โชคดี มีเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญทั่วโลก นำเงิน นำทรัพย์ มาให้ข้าพเจ้าใช้ทุกวัน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า คนรอบตัวข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล นะมะ พะทะ ขิปปะ จิตตะ สัพเพ อรหัง นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าเป็นผู้โชคดี มีเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญทั่วโลก นำเงิน นำทรัพย์ มาให้ข้าพเจ้าใช้ทุกวัน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า คนรอบตัวข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล นะมะ พะทะ ขิปปะ จิตตะ สัพเพ อรหัง นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าเป็นผู้โชคดี มีเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญทั่วโลก นำเงิน นำทรัพย์ มาให้ข้าพเจ้าใช้ทุกวัน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า คนรอบตัวข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล นะมะพะทะ ขิปปะ จิตตะ สัพเพ อรหัง นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าเป็นผู้โชคดี มีเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญทั่วโลก นำเงิน นำทรัพย์ มาให้ข้าพเจ้าใช้ทุกวัน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า คนรอบตัวข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล นะมะพะทะ ขิปปะ จิตตะ สัพเพ อรหัง นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าเป็นผู้โชคดี มีเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญทั่วโลก นำเงิน นำทรัพย์ มาให้ข้าพเจ้าใช้ทุกวัน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า คนรอบตัวข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล นะมะพะทะ ขิปปะ จิตตะ สัพเพ อรหัง นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าเป็นผู้โชคดี มีเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญทั่วโลก นำเงิน นำทรัพย์ มาให้ข้าพเจ้าใช้ทุกวัน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า คนรอบตัวข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล นะมะพะทะ ขิปปะจิตตะ สัพเพ อรหัง นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าเป็นผู้โชคดี มีเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญทั่วโลก นำเงิน นำทรัพย์ มาให้ข้าพเจ้าใช้ทุกวัน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า คนรอบตัว ข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏ จักรวาล นะมะพะทะ ขิปปะ จิตตะ สัพเพ อรหัง นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้า เป็นผู้โชคดี มีเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญทั่วโลก นำเงิน นำทรัพย์ มาให้ข้าพเจ้าใช้ทุกวัน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า คนรอบตัว ข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏ จักรวาล นะมะพะทะ ขิปปะ จิตตะ สัพเพ อรหัง นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้า เป็นผู้โชคดี มีเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญทั่วโลก นำเงิน นำทรัพย์ มาให้ข้าพเจ้าใช้ทุกวัน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า คนรอบตัว ข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏ จักรวาล นะมะพะทะ ขิปปะ จิตตะ สัพเพ อรหัง นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าเป็นผู้โชคดี มีเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญทั่วโลก นำเงิน นำทรัพย์ มาให้ข้าพเจ้าใช้ทุกวัน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า คนรอบตัว ข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏ จักรวาล นะมะพะทะ ขิปปะ จิตตะ สัพเพ อรหัง นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าเป็นผู้โชคดี มีเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญทั่วโลก นำเงิน นำทรัพย์ มาให้ข้าพเจ้าใช้ทุกวัน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า คนรอบตัว ข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏ จักรวาล นะมะพะทะ ขิปปะ จิตตะ สัพเพ อรหัง นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้า เป็นผู้โชคดี มีเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญทั่วโลก นำเงิน นำทรัพย์ มาให้ข้าพเจ้าใช้ทุกวัน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า คนรอบตัว ข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏ จักรวาล นะมะพะทะ ขิปปะจิตตะ สัพเพ อะระหัง นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าเป็นผู้โชคดี มีเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญทั่วโลก นำเงิน นำทรัพย์ มาให้ข้าพเจ้าใช้ทุกวัน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า คนรอบตัวข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล